ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมเก่าที่เอากลับมาขายซึ่งเป็นชุดที่ผมชอบนะทุกคนเราจะไป ดูหน้ากิจกรรมกันเลยกิจกรรมนี้นะครับทุกคน อันนี้ผมแบบเข้ามาก็แบบยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่าไอ้นี่มันเข้ามาแล้วอ่ะนำกลับมาขายอ่ะ ชุดว่าผมว่ามันชุดสวยทั้งสองชุดเลยนะท่านผู้ชม มาเราจะเลือกของที่ผมมีแล้วออกสองชิ้นนะทุกคนปึ๊บอันนี้แล้วกันอันนี้ที่ผมมีแล้ว สองอันนี้นะทุกคน เลือกยืนยัน โอ้ยเก้าเพชรกูจะได้ไหมวะเธอได้เก้าเพชรเลยทุกคนผมผมเลิกเลยนะ เก้าเพชรหนึ่งสองสาม เออล็อกล็อกล็อกชัวร์ล็อกโอ้ ตาม step ครับทุกคน โอ้โห เกลือว่าเกลือว่า อันที่ผมคาดการณ์อันต่อไปนะผมว่าโคโน่ดูทรงผมว่าโคโน่ชัวร์โคโน่ น่าเห็นไหม บอกเลยโอ้ โอ้โห ตาม step ครับทุกคนเก้าสิบเก้าเพชรผมว่าฟาร์มาสฟาร์มาสชัวร์ผมว่าฟาร์มาสผมว่าฟาร์มาสไม่รู้นะผมจะเดาถูกหรือเปล่า แม่งเอ้ย น่ะ โอ้โห กล่อง skin ปืนกากาเก้าสิบเก้าเพชรมึงไม่คุ้มเลยไอ้เหี้ยกูสุ่มสองโมงมาเล่นดีกว่า ร้อยเก้าเก้าเพชรผมว่า เอ็ม โฟร์ ผมมีแล้วด้วยผมมีถาวรแล้วด้วยไม่เอานะเฮ้ยฮัลโหลไม่เอานะ ผมว่า เอ็ม โฟร์ ชัวร์ เอ็ม โฟร์ ชัวร์ น่ะเห็นไหม ก็แบบเดาถูกอยู่แล้วอ่ะอือ โอ้โห ต่อไปผมว่า เออผมว่าบอดผมว่าบอดชัวร์ผมว่าบอดผมว่าบอด น่ะ ก็ก็ก็เดาถูกอะครับอือเดาเดาถูกหมดเลยอะผมว่าอันต่อไปอันนี้อันนี้ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ชัวร์ อันนี้ชัวร์เออ เอาเข้าไป เฮ้อเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปห้าร้อยเก้าเก้าเพชรผมว่า ชุดผู้หญิงผมว่าชุดผู้หญิง ชัวร์ชุดผู้หญิง เฮ้ย เธอดวงดีว่ะได้ชุดผู้ชายเลยนะทุกคน ขอกดพี่หลามก่อน เกลือไอ้เหี้ยแม่งตาลงตาล่ามาแบบนี้เหี้ยดวงกูหายไปหมดแล้ว อะไรวะเนี่ยห้าเก้าเก้าเพชร ผมว่าขอชุดผู้ชายเหอะชุดผู้ชาย ชุดผู้ชายชุดผู้ชายอุ้ย โอ้โหเกินโอ้เกินไป โอ้โหเกินไปเจ็ดเก้าเก้าทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราได้ชุดผู้ชายมาแล้วครับทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราจะมารีวิวทางด้านตัวของผู้หญิงก่อนนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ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  นี่เป็นชุดที่สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าว โคตรสวย
Who wants to go for a ride?
โคตรแพงไอ้เหี้ยชุดที่นี่ โคตรแพงเลยทุกคน หมดตู้คือแบบ สุ่มลูกซองเขียวก็ สี่พันห้าร้อย เพชรนะทุกคน
I love feeling the wind in my hair.
สุ่มไอ้นี่ก็แบบ หมดตู้อีกแล้วอ่ะ โอ้โคตรเซ็งเลย มาดูทางด้านของตัวผู้ชายกันนะครับท่านผู้ชมเราจะมาแต่งตัวยังไงให้มันหล่อดิ นี่แต่งตัวแบบนี้ เฮ้ยได้ป่าวะทุกคน ก็ได้นะ ลองเปลี่ยนเป็นยากุซ่าดู ลองเปลี่ยนเป็นกางเกงยากุซ่าเลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้นะจะได้หรือเปล่า อุ้ยนี่ก็เชิญกูจังทำคลิปอยู่ ปีกนกเหรอ ปีกนกผมว่าผมไม่ค่อยชอบอะ ผมเอายากุซ่าดีกว่า นี่เออสวยๆหน่อย ผมว่าหน้ากากมันยังไม่ค่อยเข้าอะทุกคน หน้ากากอันนี้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ ไม่ค่อยเข้า ไม่เข้า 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 เฮ้ย เออ อันนี้ อันนี้ดี ดีกว่าหน้ากากอันที่แล้วนะคน ดีกว่าเยอะเลย ดีกว่าเยอะเลย แต่เราลองไปใส่หน้ากากของ เออ ใส่แมสดู ลองใส่แมสดู ลองใส่แมสดู เออ เข้าปะเนี่ย ได้อยู่แต่ผมว่าผมชอบไอ ตัวของอันที่แล้วมากกว่านะท่านผู้ชม เพราะว่าผมชอบตัวทางด้านของตัวอันนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไออยู่ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ผมชอบทางด้านตัวนี้มากกว่านะท่านผู้ชม เออ แต่งตัวหล่อๆสักที เนี่ย โคตรเท่ ส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับท่านผู้ชม ทุกคนก็เข้าไปเล่นได้นะทุกคน ก็ ผมก็ได้ทางด้านของ skin อันนี้ฟรีมาแล้วนะ ผมไปเก็บในหมดทั่ว เอ้ย ไปเก็บไปเล่นแรงแล้วเก็บมาก็ได้ skin อันนี้มานะท่านผู้ชม นี่ผมได้ skin นี้มา ได้มาฟรีนะทุกคน ได้มาเมื่อกี้เนี่ยเลย ก็กิจกรรมสายฟรีก็ไปเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชม หรือก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะ หมดตู้ตลอดเลยกูเฮียชีวิตกูแม่งโคตรสวยเลย ก็หมดตู้อีกแล้วนะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย